สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของโรคมะเร็งนั้น หลายๆ คนก็คงจะคิดไปถึงวิธีรักษาแบบให้เคมีบำบัดนะครับ หรือ chemotherapy นะครับ รังสีรักษาการฉายแสงนะครับ หรือ radiotherapy นะครับ ถ้าเป็นในช่วงใหม่ๆ ยุคใหม่ๆ นั้น เราก็อาจจะเคยได้ยินการรักษาแบบ immunotherapy หรือภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ การรักษาแบบมุ่งเป้า targeted therapy หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะได้ยินการรักษาแบบการใช้เซลล์ เช่น CAR T cell นะครับ หรือ NK cell therapy สำหรับกรณีที่เป็นมะเร็ง แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในแง่ของการใช้ไวรัสในการรักษาโรคมะเร็งนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการรักษาที่แปลกประหลาด แล้วมันมีการใช้แบบนี้จริง ๆ แล้วด้วยนะครับ มันจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เมื่อเราพูดถึงไวรัส หลายคนก็คงจะตกใจว่าเฮ้ยไวรัสนี่มันเอามารักษาโรคได้ด้วยเหรอ ไวรัสเนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดโรคไม่ใช่เหรอนะครับ อย่างเช่นโควิด -19 ก็เป็นไวรัสนะครับ ไวรัสเอดส์นะครับ ไวรัสหวัดนะไวรัสฝีดาษลิง ทุกอย่างมันดูน่าจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกาย ทำไมเราถึงเอามันมาใช้ในการรักษาโรคและเอามันมาใช้ยังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ในทางการแพทย์เนี่ยเราเอาไวรัสมารักษาโรคต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับ อันแรกที่บางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างก็คือ bacteriophage therapy นะครับหรือ phage therapy นั่นเอง อันเนี้ยมันคือการที่เรามีการดีไซน์หรือออกแบบไวรัสบางชนิด ซึ่งเรียกว่า bacteriophage นะครับ เอามาใช้กินแบคทีเรีย ซึ่งมันเป็นแบคทีเรียก่อโรคในคน เช่นถ้าเรามีแบคทีเรียชนิดที่ดื้อยาอยู่ ยาทุกอย่างใช้ไม่ได้ผลแล้ว เราส่งเอาแบคทีเรียตัวเนี้ยไปที่ห้องแลบเพื่อที่จะให้เขาดีไซน์ออกแบบไวรัสมาต่อต้านไอ้แบคทีเรียตัวนั้นนะครับแล้วเราก็ให้ไวรัสตัวนี้เข้าไปแล้วมันก็จะไปเกาะกินไอ้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย โดยที่มันไม่ได้ทำอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ อันนี้คือ bacteriophage therapy ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้พูดกันเรื่องนี้ดังนั้น ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แล้วที่สำคัญคือท่านลองไปหาข้อมูลเล่นๆก็ได้นะครับ มันไม่ได้หาง่ายๆนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีทั่วไปในการใช้นะมันมีเหตุผลของมันว่าทำไมจึงไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราข้ามเรื่องนี้ไปก่อน เรามาพูดถึงในแง่ของการใช้ไวรัสในการรักษาโรคมะเร็งนะครับ ตัวแรกซึ่งมีออกมาใช้แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ใช้จริงๆนะครับ มันใช้ในการรักษาโรคมะเร็งผิวหนังชนิดที่เรียกว่าเมลาโนมานะครับ เมลาโนมาเนี่ยมันเป็นมะเร็งผิวหนังที่มันอันตรายมากนะครับ มันสามารถแพร่กระจายจากผิวหนัง เข้าไปสู่อวัยวะภายใน เข้าไปสู่หัวใจ ไต ตับ ปอด สมองได้หมดเลยนะครับ ไปที่ตาก็ได้นะครับมันก็เลยมีคนคิดค้นวิธีในการรักษากันมากมายนะครับ แต่ว่ามันจะมีเมลาโนมาบางอย่างที่เราไม่สามารถผ่ามันออกไปได้ เนื่องจากว่ามันใหญ่หรือมันไปเกาะกับอวัยวะสำคัญข้างเคียง ก็เลยทำให้ผ่าไม่ได้นะครับ ก็มีคนคิดค้นไวรัสตัวหนึ่งนะครับ เป็นไวรัสเริมของเรานี่เองนะครับ ไวรัสเฮอร์ปีสเนี่ยฉีดเข้าไปตรงเมลาโนมาเลยนะครับ มันทำให้เมลาโนมาตัวนี้เนี่ยมันยุบตัวหายไปได้นะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าการรักษาแบบนี้ไม่ใช่การทดลองอีกต่อไปแล้วนะครับ มันเป็นการใช้จริงๆในชีวิตประจำวันของหมอโรคมะเร็งนะครับ ยาตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า T-VEC นะครับ T แล้วก็มีขีดแล้วก็ VEC T-VEC นะครับ ชื่อเต็มๆของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะครับ ชื่อ Talimogene Laherparepvec นะครับ Talimogene Laherparepvec นะครับ ตัวนี้มันจะชื่อยาวมากนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราเอามาใช้ในการฉีดให้ตัวเมลาโนมามันหายไปนะครับ แต่ มันก็มีการทดลองไวรัสอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตัวที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมติดตามมานานแล้วนะครับ เพราะว่า มันทำการทดลองครั้งแรกที่ มหาวิทยาลัยดุกนะครับที่นอร์ทแคโรไลนาซึ่งเป็นที่ที่ผมเรียนจบเฉพาะทางด้านการปลูกถ่ายปอดมานั่นเองนะครับนั้นผมก็ได้ยินเรื่องของการทดลองตัวนี้ ตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ดุกแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีการทดลองที่ได้ผลค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังว่าเขาใช้ทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดคนที่เป็นมะเร็งสมองนะครับ มะเร็งสมองในที่นี้เป็นมะเร็งที่ชื่อว่า Glioblastoma multiforme นะครับ มันเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งแหละที่น่ากลัวมากๆ เพราะว่ามันเติบโตเร็วแล้วก็คนหลายคนมักจะเสียชีวิตในช่วงเวลาเป็นเดือนนะครับ คนที่เป็นโรคนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ปกติจะมีการรักษาแบบการใช้รังสีรักษาการใช้เคมีบำบัดนะครับหลายครั้งแต่ว่าทำยังไงมันก็ไม่หายไปไหน โดยเฉพาะคนที่เป็นแบบระยะหลังๆ หรือก้อนมันใหญ่มากแล้ว พวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตในเวลาไม่กี่เดือนนะครับ ท่านทราบไหมว่าการรักษาด้วยไวรัสบำบัดชนิดหนึ่ง ในคนที่เป็น Glioblastoma multiforme เนี่ยหรือมะเร็งสมองที่ มีคนบอกว่าอยู่ได้ไม่กี่เดือน อยู่ได้ 9 ปีครับ 9 ปีนะครับ มันเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากๆที่ผมได้ติดตามมานะครับ แล้วไอ้การที่เขาเอาไวรัสมาทำแบบนี้เนี่ย มันทำได้ยังไงนะครับ วันนี้จะเล่าให้ฟังเลยนะครับ ไวรัสที่เขาใช้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ไวรัสเริมนะครับ แต่เป็นไวรัสโปลิโอ โปลิโอที่เราเคยเห็นคนที่เขาเป็นแล้วมีขาลีบไปข้างหนึ่งนี่แหละครับนะสมัยก่อนที่เรา มีโปลิโอระบาดมากๆ เราก็อาจจะมีขาลีบไปข้างหนึ่งหรือบางคนก็อาจจะทำให้หายใจไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ มีคนที่เป็นโรคโปลิโอแล้วมีผลปัญหาทางด้านการหายใจตลอดมา แล้วก็เลยนำไปสู่การใช้วัคซีนโปลิโอแบบฉีดกับแบบกินมีหลายแบบเลยนะครับ แต่ในกรณีนี้คือ เอามาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งสมองนะครับ เขาทำยังไงหลักการมันคืออะไรนะครับ อันเนี้ยจะเล่าให้ฟังมันจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ผมจะพยายามทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ มะเร็งที่มันเป็นไม่ใช่มะเร็งเม็ดเลือดนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งทุกอย่างมะเร็งตับไตไส้ปอดอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้งมะเร็งสมองด้วยเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น solid organ tumor นะครับ solid organ tumor ก็คือ solid ก็คือเป็นของแข็ง organ ก็คืออวัยวะ tumor ก็คือเป็นไอตัวเนื้องอกหรือมะเร็งนั่นเองนะครับมะเร็งชนิดพวกนี้ทั้งหมดเลยทุกอย่างมันจะมีตัวรับบนผิวเซลล์มันตัวหนึ่งซึ่งมีเยอะกว่าเซลล์ปกติ เราเรียกกันว่า CD 155 นะครับ หรือ CD 155 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวรับของไวรัสโปลิโอ เขาไปเจอตัวนี้ได้ยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เขารู้ว่า ถ้าเป็นมะเร็งเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ CD 155 เนี่ยมันจะสูงขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราสามารถที่จะไปจับกับ CD 155 ได้เนี่ยมันน่าจะเป็นผลดีเราจะมีโอกาสไปทำลายมะเร็งได้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ และ CD 155 เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้เซลล์ของ มะเร็งเนี่ยแพร่กระจายได้ ก็เลยยิ่งมีคนสนใจเข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ยถ้าเราไปจัดการกับไอ้ตัวนี้ มันน่าจะเป็นการเลือกทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็งสิแล้วเราก็ไม่ไปทำลายเซลล์อื่นทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ก็เลยมีคนคิดค้นนี้ขึ้นมาว่าในเมื่อ CD 155 เนี่ย มันเป็นอันที่โปลิโอชอบมากเลยมันจะไปจับแล้วมันจะเข้าไปในเซลล์พวกนี้แล้วไปทำลายเซลล์ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราใช้ไวรัสโปลิโอดีกว่าถูกไหมครับอันนี้เป็นก้าวแรกของความคิดแต่อันที่2ก็แน่นอนว่า เฮ้ยโปลิโอเนี่ยมันทำให้เราเป็นอัมพาตได้นะ มันเข้าไปทำลายพวกระบบประสาทได้ ถ้าเราบังเอิญใส่เข้าไปแล้วมันเข้าไปทำลายระบบประสาทเราหลังไม่ตายเหรอไม่แย่เหรอถูกครับมันแย่นะครับดังนั้นจึงมีการตัดต่อพันธุกรรมส่วนหนึ่งนะครับของไอ้โปลิโอไวรัสนี่แหละ เอาไวรัสหวัดเข้าไปใส่แทนไวรัสหวัดในที่นี้ก็คือไรโนไวรัสนะครับเอาไปใส่ในส่วนหนึ่งของตัวไวรัสโปลิโอนะครับทำให้ มันไม่สามารถที่จะแบ่งตัวในเซลล์ปกติได้ แต่ มันสามารถแบ่งตัวในเซลล์มะเร็งได้เพราะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีความผิดปกติของการสร้างโปรตีนซึ่ง ถ้าเราตัดต่อพันธุกรรมแบบนี้เข้าไปในเซลล์ปกติ มันไม่มีความผิดปกติของการสร้างโปรตีน ดังนั้นกลไกในการสร้างโปรตีนของไวรัสพวกนี้เมื่อเข้าไปในเซลล์ปกติมันจะทำไม่ได้ แต่เมื่อมันมาอยู่ในเซลล์มะเร็งซึ่งโอ้โหโปรตีนสร้างเยอะแยะไปหมดมันกลับจัดการได้ นะครับมันกลับแพร่กระจายได้ อันเนี้ยนะครับก็เลยเป็น ก้าวที่2ของการคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาไวรัสตัวเนี้ยมาใช้ในเซลล์มะเร็งได้ดีสิเพราะว่ามันเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วมันจัดการเซลล์มะเร็งแต่มันเข้าไปในเซลล์ธรรมดาแล้วมันไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเลยนะครับเขาก็เลยมีการใช้ concept แบบนี้ทดลองในลิงทดลองในเซลล์ในหลอดทดลองต่างๆเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้สัตว์ทดลองเหล่านั้นเกิดโรคโปลิโอขึ้นมาเลยสักราย นะครับ อันนี้โอ้โหมันน่าตื่นเต้นมากหลังจากที่เรารู้ตรงนี้นะครับซึ่งมันมีการทดลองมาตั้งแต่น่าจะช่วงประมาณปี 2011 แล้วนานมากแล้วนะครับในช่วงนั้นก่อนหน้านั้นก็มีการทดลองในลิงนะครับ แล้วโอเคถ้าเราอยากจะรู้ว่าไวรัสตัวนี้ถ้าใครอยากจะไปค้นต่อนะครับมันมีชื่อด้วยนะครับ ชื่อมันจะอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับก็ ชื่อ PVS RIPO PVS แล้วก็ RIPO นะครับตัวนี้มันมีชื่อเต็มของมันซึ่งยาวกว่านี้อีกนะครับ PVS RIPO ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไวรัสโปลิโอซึ่งถูกตัดแต่งพันธุกรรมให้เอาส่วนของไวรัสไรโนไวรัสเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ ให้ มันมีคุณสมบัติอย่างที่ผมบอกมาคือทำลายเฉพาะมะเร็งแล้วก็ไม่ทำลายไอเซลล์ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนอยากจะรู้ว่า PVS Ripo เนี่ยชื่อเต็มมันคืออะไร อันนี้อาจจะหายากหน่อยนะครับ PV เนี่ย PV ตัวแรกก็คือย่อมาจาก Poliovirus นะครับ ตัว S นี่ก็คือ Sabin Sabin นี่คือสายพันธุ์ของไอ้ตัวโปลิโอ มันมีสายพันธุ์ Sabin นะครับ เราก็เรียกว่าสายพันธุ์ Sabin นะครับ Ripo ตัวนี้จะยาวนะครับ ตัว R ย่อมาจาก Rhinovirus นะครับ ตัว I นี่มันจะไม่ใช่ I เดียวๆนะครับ มันจะย่อมาจาก IRES นะครับ I คือ internal ribosomal entry site นะครับ แต่เราเอามาตัว I นะครับ แล้วก็ PO ตัวหลัง P ก็เหมือนกัน P ย่อมาจาก poliovirus O คือ open reading frame นะครับ อันนี้จะค่อนข้างยาวหน่อยครับ ดังนั้นไม่ต้องสนใจถ้าท่านจำมันไม่ได้นะครับ ก็คือเป็น poliovirus นะครับ สายพันธุ์ Sabin แล้วก็ rhinovirus internal <laughs> ผมก็เรียกยาวๆไม่ค่อยได้ internal ribosomal entry site poliovirus open reading frame โอ้ยาวมากเลยนะครับ ผมเคยท่องไอ้คำนี้มาตั้งนานแล้วก็เลยลืมไปบ้างนะครับ ก็พอจำได้อยู่คร่าวๆตอนนี้อ้าวนะครับ แล้วทีนี้มันทำงานยังไง คนก็อยากรู้แล้วว่าทำยังไง เวลาที่เราให้ตัวไวรัสตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วคนที่เป็นมะเร็งสมองเนี่ยเขาต้องผ่านการรักษาทุกอย่างมาก่อนคือผ่านการรักษาทุกอย่างมาแล้วมันไม่ได้ผลนะครับเขาก็จะมีการเจาะตัวเข็มอันนึงเข้าไปนะครับ เข้าไปในเนื้องอกที่อยู่ในสมอง ก็คือจะต้องให้ศัลยแพทย์ประสาทนะครับและสมองเป็นคนใส่ไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปในสมองก็คือเขาจะมีการทำคอมพิวเตอร์ MRI พิเศษนะครับแบบ3มิติ แล้วก็เจาะไอ้ตัวนี้เข้าไปในก้อนนะครับไปตรงกลางก้อนเลย หลังจากนั้นก็จะให้ไวรัสตัวนี้เข้าไปอยู่ในก้อนนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ให้แค่1ครั้งเท่านั้น1ครั้งเลยนะครับ แล้วอันนี้จริงๆมันเป็นการทำการทดลองเฟสแรกนะครับ แต่การทดลองเฟสแรกปกติต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเพื่อหาขนาดของยาว่าเราจะให้ได้เท่าไหร่มีผลข้างเคียงอะไรไหม ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยจะเจอว่ามันจะได้ผลดีอะไรหรอกครับ แต่ว่าการทดลองเฟส1ของดุ๊กที่เขาทดลองไวรัสตัวนี้ PVS Ripo ตัวนี้นะครับ มันกลับได้ผลดีมาก ดีมากเลย แล้วเคสแรกที่ออกมารับการรักษาแบบนี้นะครับ เขาเป็นผู้หญิงอายุประมาณสัก 20 นะฮะ เป็นผู้หญิงอายุ 20 เรียนพยาบาลกำลังเรียนอยู่ด้วย แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยหมอเขามาบอกว่าคุณเป็นมะเร็ง glioblastoma นะครับขั้นสุดท้าย ท่านคิดยังไงอะถ้าได้ฟังคำว่า glioblastoma ขั้นสุดท้ายมะเร็งสมองขั้นสุดท้ายเนี่ยแปลว่าชีวิตอยู่ได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็อยู่ได้ไม่กี่เดือน ถ้าฟังคำนี้เข้าไปอะจบชีวิตเลยนะครับ คือไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วอะนะครับ แต่หมอก็ให้ความหวังว่าเนี่ยตอนนี้มีการทดลองตัวนี้อยู่นะครับ เราไม่รู้ผลอะไรนะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าลองไหมนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าลองนะครับแล้วผู้หญิงคนนี้เขาเปิดเผยชื่อด้วยนะครับ เขาชื่อ Stephanie Lipscomb นะครับ เขาก็ได้รับการรักษาด้วยวิธีไวรัสบำบัดเป็นคนแรก ของโลกนะครับ แล้วปรากฏว่า ในช่วงแรกที่ให้เข้าไปเนี่ย ไอตัวมะเร็งตัวนี้มันโดนกัดกินไปแล้วก็ร่างกายเอาภูมิต้านทานมาต่อต้านมะเร็งนะครับสมองมันบวมอยู่แป๊บหนึ่งหลังจากนั้นหายเฮ้ยไอ้ก้อนมันยุบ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 ลงไปเรื่อยๆตรวจติดตามมาเป็นปี3ปีก้อนมันหายเกลี้ยงเลย นะครับ หายเกลี้ยง แล้วเขามีชีวิตอยู่ต่ออีก9ปี หลังจากได้รับการรักษาทั้งที่ตอนแรกบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน 3-4 เดือน นี่9ปีอะครับ นะแต่ว่าโอเคตอนที่เขาเสียเนี่ยนะครับตอนช่วงอายุน่าจะประมาณ 28-29 ที่เขาเสียเนี่ย คือตอนนั้น รู้สึกว่าเขาไม่ได้บอกว่าเสียจากอะไรเป็นจากอะไรแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นมะเร็งนี่แหละมันกลับมาใหม่นะครับแต่การต่อชีวิตให้คนคนหนึ่งที่คิดจะอยู่ได้ไม่กี่เดือน อยู่ได้9ปีจนกระทั่งสามารถที่จะทำให้ตัวเองอะ เรียนจบพยาบาลมาเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งได้ มันเป็นการให้ความหวังที่โหสุดยอดมากในสายตาผมนะครับ แล้วตัวนี้มันมีการตีพิมพ์วิจัยออกมาแล้วผมจะเอาไว้ให้ท่านไปอ่านได้เลยนะครับว่า เรื่องของการใช้ไวรัสบำบัดในโรค GBM เนี่ยหรือ Glioblastoma multiforme ที่เป็นมะเร็งสมองที่รุนแรงมากๆเนี่ย มันมีอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกเลยนะครับมะเร็งสมองเนี่ยมันน่ากลัวมากเพราะว่าไอ้ GBM ตัวนี้นะครับมะเร็งสมองเนี่ย มันจะโต2เท่าทุกๆประมาณ 2-3 อาทิตย์ มันโตเร็วขนาดนั้นนะครับมันไม่ใช่โอ้โหรออีกสักเดือน2เดือนมันค่อยโตนี่จากก้อนเท่านี้มันจะโตโตโต2เท่าทุกประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วมันน่ากลัวขนาดนั้นแล้วมันโตเร็วขนาดนั้นนะครับแล้วการใช้ไอ้ตัวไวรัสบำบัดเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งมันทำก็คือมันเข้าไปฆ่าเซลล์แต่มันไม่จบแค่นั้นครับพอมันฆ่าเซลล์เหล่านี้ปุ๊บพอเซลล์พวกนั้นแตกออกมาโปรตีนต่างๆที่เกิดจากมะเร็งเนี่ยมันก็จะออกมาด้วยนะครับและโปรตีนเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเรา ให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีมะเร็งแบบนี้อยู่ในร่างกายเรารีบมากำจัดมาทำลายมาเลยดีกว่าก็คือเป็น เราทำได้2อย่างอย่างแรกคือทำลายเซลล์มะเร็งอย่างที่2กระตุ้นภูมิต้านทานทำให้มันทำลายเซลล์มะเร็งนะครับ อันนี้ก็เป็นก้าวแรกของการใช้ไวรัสโปลิโอในการรักษาโรคมะเร็ง แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับว่า ไอ้มะเร็งหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันทำให้ตัวเองเนี่ย มีตัวรับตัวหนึ่งชื่อว่า CD 155 เพิ่มขึ้นมาดังนั้นแปลว่าเฮ้ยมันน่าจะเอาไปใช้กับมะเร็งอันอื่นได้สิถูกไหมครับถูกครับ มีคนทำแล้วด้วยก็ที่ดุ๊กเหมือนกันนะครับแต่ว่าการทดลองนั้นยังอยู่ในขั้นแรกมีคนเอาไปทดลองกับ ในระดับเซลล์นะครับคือเรื่องของมะเร็งเต้านมกับมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งมันเป็นมะเร็งที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศอเมริกาเลยนะครับเขาเลยทดลองกับไอ้มะเร็ง2อันนี้เป็นอันดับแรกนะครับ เขาพบว่าทั้งสองมันก็ยุบตัวลงเหมือนกัน นะครับ ยุบตัวลงอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้เท่าที่ผมทราบมาเขาทดลองกับเซลล์มะเร็งอย่างอื่น มะเร็งไต มะเร็งปอด มะเร็งหลายอย่างมากนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยยังไม่เห็นว่าตีพิมพ์ออกมาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ตีพิมพ์ออกมาแล้วก็จะมีเรื่องของมะเร็งเต้านมกับมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเดี๋ยวต่อไปคงจะได้มีโอกาสใช้ ไวรัสบำบัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นความหวังให้กับหลายๆคนที่มีมะเร็งนะครับ แล้วอาจจะสุดท้ายเอาไปใช้กับมะเร็งได้หลายๆประเภท โดยเฉพาะมะเร็งที่ผ่าตัดไม่ได้นะครับ เกิดเรามีมะเร็งบางอย่างเนี่ยนะครับ เช่นมะเร็งปอด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ก้อนมันโหใหญ่มากมากมาย แล้วมันไปเกาะกับเส้นเลือดเกาะกับหัวใจอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราตัดมันตัดหัวใจออกไม่ได้ถูกไหมครับ ตัดเส้นเลือดออกก็ไม่ได้ แล้วเราทำไง ก็อาจจะเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็เอาเข็มเจาะเข้าไปในมะเร็งตัวนั้นแล้วฉีดไวรัสเข้าไปเลยสิ ให้มะเร็งมันฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลง พอฝ่อลงถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราตัดมันออกได้ นะครับ หรือเราอาจจะใช้วิธีนี้ร่วมกับวิธีภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ที่อเมริกาตอนนี้ก็ยังมีคนทำวิจัยอยู่นะครับ ว่าการให้ไอไวรัสตัวเนี้ย PVS Ripo ตัวเนี้ยร่วมกับยาภูมิคุ้มกันบำบัดตัวหนึ่งชื่อ Pembrolizumab นะครับ ก็เราให้กันให้คู่กันได้ แต่อันเนี้ยยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่นะครับ แต่ผมว่า มันน่าจะมีโอกาสมากขึ้นในอนาคตนะครับ แต่ถ้าให้เจาะลึกลงไปกว่านี้อีกสำหรับหมอที่เข้ามาฟังนะครับ มะเร็งอะไรบ้างที่ผมคิดว่ามันจะใช้ไม่ได้ผลมีเหมือนกันนะครับ ถ้าแน่นอนถ้าเป็นพวกมะเร็งเม็ดเลือดเหล่านี้อาจจะไม่ได้ผลละ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้ผลก็คือ ถ้าสมมติมะเร็งไหนที่มันไม่มี CD 155เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลถ้าเราใช้ตัว Poliovirus นะครับ มะเร็งอะไรที่ไม่มี CD 155 บ้างนะครับ ที่ผมคิดได้อย่างหนึ่งก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่า Burkitt lymphoma นะครับเพราะว่า Burkitt lymphoma ตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากตัวไวรัสชื่อ Epstein-Barr virus แล้วก็ Epstein-Barr virus เนี่ยมันจะไปขัดขวางไม่ให้ไอตัวเซลล์เนี่ยมันปล่อยเอา CD 155 ออกมาที่ผิวของเซลล์ดังนั้น ถ้าเป็น Burkitt lymphoma เนี่ยผมคิดว่าการรักษาด้วยตัวไวรัสโปลิโอซึ่งตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลนะครับ ตัวนี้อันนี้ผมเดาเฉยๆนะครับ อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราเดากันในแง่ของกลไกการทำงานของมันแล้วไอเนี่ยอาจจะไม่ได้ผล แต่ตัวอื่นอาจจะได้ผลนะครับ ดังนั้น ผมคิดว่าเรื่องของการใช้ไวรัสบำบัดนะครับ มันจะเป็นศาสตร์อันนึงซึ่งออกมาใช้กันเยอะแยะไปหมดนะครับผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งคือไอการใช้ไวรัสบำบัดสำหรับมะเร็งเนี่ยเราจะเรียกว่า oncolytic therapy นะครับ oncolytic therapy onco ก็คือไวรัสก็คือมะเร็งนะครับ lytic ก็คือแตกนะครับ เราไปทำไงก็ได้ให้เซลล์มะเร็งมันแตกนะครับ oncolytic therapy ด้วยไวรัสด้วยอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่ แต่ในกรณีนี้เป็น oncolytic viral therapy ก็คือใช้ไวรัสนั่นเองนะฮะมันจะมาอาจจะมาเปลี่ยนโฉมหน้าของการที่ เรารักษาโรคมะเร็งนะครับ แล้วก็ ถ้าคนไหนเป็นมะเร็งสมอง แล้วก็ทำการรักษาแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วมีโอกาสได้มาอเมริกานะครับ ลองพยายามติดต่อตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ว่าที่ไหนมีการทำแบบนี้อยู่บ้างนะครับ ที่ Duke เนี่ยผมเห็นว่าเขาน่าจะรักษากัน แล้วเขาปิด clinical trial ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำจนครบที่เขาต้องการแล้วนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องลองติดต่อไปดูนะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นมะเร็งสมองแล้วมีความหวังว่าอยากจะลองเพราะว่าหมอที่ไทยบอกว่าเฮ้ยอยู่อีกได้ไม่กี่เดือนนะ ต่อให้เราทำคีโมนี่ก็ไม่รอด อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในการทดลองที่อาจจะช่วยท่านได้นะครับ ไม่ได้หมายว่าทุกคนจะสามารถเข้าร่วมการทดลองแล้วก็จะดีขึ้นได้นะครับ มันแค่อาจจะเท่านั้นเองนะงั้นท่านจะต้องลองติดตามลองติดต่อไปหาตามที่ต่างๆนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาที่อเมริกาก็ไม่ได้มีแค่ Duke ที่เดียวที่ทำแต่ที่อื่นก็พอมีเหมือนกันนะครับ ต้องลองถามนะครับต้องลองถามต้องลองติดต่อ เพราะว่าถ้าไม่ติดต่อชีวิตท่านก็อยู่แค่นั้นนะครับถ้าท่านลองถามก็อาจจะเหมือนคุณ Stephanie Lipscomb นะครับที่เขาอยู่มาได้ 9 ปีทั้งที่ถ้าไม่ได้รับการรักษาด้วยวิธีนี้ก็ไม่กี่เดือนก็คงเสียชีวิตนะครับ โอเค วันนี้ก็มีข่าวตื่นเต้นแค่นี้แหละครับที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกให้หลาย ๆ คนที่ไม่เคยรู้มาก่อนรู้นะครับ แล้วก็การใช้ไวรัส therapy ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่เป็นการฉีดเข้าไปในเส้นนะครับ มันต้องฉีดเข้าไปที่ก้อนมะเร็งโดยตรง ดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดในมะเร็งบางอย่างที่มันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับแล้วก็มะเร็งชนิดที่มันแพร่กระจายเยอะๆนี่ก็อาจจะทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าจะไปจิ้มมันทุกก้อนคงทำไม่ได้ การฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเพื่อให้มันวิ่งไปหามะเร็งเองเนี่ยปัจจุบันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นก้าวแรกของการทำวัคซีนสำหรับมะเร็งผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับวัคซีนมะเร็งในอนาคตที่มันน่าจะพอทำได้นะครับด้วยหลักการ CD 155 นี่แหละครับที่ไอไวรัสโปลิโอมันชอบนักชอบหนาแล้วมัน CD 155 เนี่ยมันชอบมาตามพวกมะเร็งต่างๆนะครับโอเค วันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ